ประเทศไทยคือดินแดนแห่งวัดวาอาราม ที่ไม่เพียงแต่งดงาม แต่ยังเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธาและศิลปะ วันนี้ Toplist Thailand ขอพาคุณไปชม สิบ วัดที่สวยที่สุดในประเทศไทย ที่ต้องไปสักครั้งในชีวิต อันดับที่หนึ่ง วัดร่องขุ่น จังหวัดเชียงราย ศิลปะแบบเหนือ ผสมความแฟนตาซี โดยอาจารย์เฉลิมชัย สอง วัดพระแก้ว กรุงเทพมหานคร วัดคู่บ้านคู่เมืองที่หรูหราและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในไทย สาม วัดอรุณราชวราราม กรุงเทพมหานคร พระปรางค์สูงริมแม่น้ำเจ้าพระยา งามที่สุดยามพระอาทิตย์ตก ข้อที่สี่ วัดพระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ วัดบนยอดดอยกับเจดีย์ทอง ที่มองเห็นวิวเมืองเชียงใหม่ ข้อที่ห้า วัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์ จังหวัดลำปาง วัดลอยฟ้ายอดเขาสลับซับซ้อน วิวอลังการระดับโลก ข้อที่หก วัดถ้ำเสือ จังหวัดกระบี่ วัดบนยอดเขาสูง วิวสวยจนหายเหนื่อย เห็นวิวป่าเขาและเมืองกระบี่ ข้อที่เจ็ด วัดป่าภูก้อน จังหวัดอุดรธานี พระพุทธไสยาสน์หินอ่อนงามอลังการ ท่ามกลางป่าเขาเงียบสงบ ข้อที่แปด วัดพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม เจดีย์ขาวทองคู่ใจชาวอีสาน งดงามและศักดิ์สิทธิ์ อันดับเก้า วัดศรีพันต้น จังหวัดน่าน โบสถ์สีทองทั้งหลัง ตัดกับท้องฟ้า ถ่ายรูปขึ้นมาก อันดับสิบ วัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนคร วัดแกะหินกลางเขา วิวหลักล้าน บรรยากาศสงบ ทั้งหมดนี้คือวัดสวยระดับตำนานที่ซ่อนอยู่ทั่วไทย แล้วคุณล่ะ เคยไปวัดไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกเราใต้คลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Toplist Thailand เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ที่จะพาคุณรู้จักมุมสวยๆของเมืองไทย